Yellow ลูกนึงค่ะ แล้วก็ของ blue อีกสองลูก
ไว้จะหมดแล้ว L79 Yellow มี1 Blue มี2พี่ขามีโปรนะรีบทักแชทได้เลยอย่าทักซ้ำนะ ลูกค้า ใครที่แบบว่าใจร้อนทักซ้ำนะลูกค้าโอ้โห ยิ่งใจร้อนยิ่งไม่ได้นะแม่หนูบอกก่อนลูกค้าบางคนไม่รู้เนาะทักซ้ำคิดว่าเป็นเหมือน Messenger ที่แบบว่าเราเล่นแชทเองแล้วมันจะต้องติ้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 งงั้นไม่ใช่นะของหนูแชทเพจนะมันจะเป็นแบบว่าระบบข้อความหนูจะตอบจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะสมมุติพี่ทักมาแล้วพี่อยู่ล่างสุดแล้วอีกประมาณคิว2คิวจะถึงพี่เนี่ยถ้าพี่ทักซ้ำปุ๊บพี่ไปต่อแถวข้างบนใหม่นะคะอย่าทักซ้ำนะจ๊ะขอแบบว่าใจเย็นนิดนึงทักไว้แล้วก็ทิ้งไว้เลยเดี๋ยวน้องมาตอบ ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งใจร้อนยิ่งไม่ถึงคิว <laughs> เพราะว่าแอดมินก็ไม่เห็นแชทพี่สักทีเนาะให้ลูกค้าใจเย็นนิดหนึ่งนะแอดมินไล่ตอบให้ ที่ช้าไม่ได้ไปไหนเลยพี่ขา รับลูกค้าหน้าร้านแล้วก็ทยอยเคลียร์แล้วก็บวกกับอาจจะเป็นแบบช่วงกลางวันที่นี่พักกลางวันไม่เป็นเวลาลูกค้าบางทีหนูพักกันบ่าย 2บ่าย 3นะกว่าจะได้กินข้าว ทักถามสายเดี่ยวไปแล้วครับได้ค่ะพี่เดี๋ยวรอเลยนะเมื่อกี้เห็นน้องรับลูกค้าคนเดียวเลยสองเจ้าเลยรอแป๊บหนึ่งนะแจ็คเก็ตฟลีซใช่ไหมพี่เล็กแจ็คเก็ตฟลีซราคา 3,900 ลูกใหม่ว่างนะคะลูกใหม่ว่างพี่เล็กถ้าส่ง Lalamove ลดลูกละ77 บาท นะคะ นี่รับไหมรับไหม นี่สวยๆเลยลูกค้าตัวนี้กางเกงมาแล้ว KWE-411A ใครที่แบบว่าอยากได้งานแบบทำงานได้ลำลองได้นะแม่มาเล่นรหัสนี้ได้เลย นะคะตัวนี้จริงๆก็เป็นงานที่หนูขายแล้วก็ออกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะออกเรื่อยๆเลยเปิดงานเด็กไหมวันนี้งานเด็กหนูยังไม่ได้เปิดเลยค่ะลูกค้า อ่ะอันนี้ Uniqlo เห็นไหมสีชมพูนะคะ สวยๆเลยอันนี้ไม่ได้ขึ้นไม้ให้นะ ขออนุญาตไม่ได้ขึ้นไม้โชว์ให้ดูเป็นตัวๆไปนะคะลูกค้าทรงสวยต้องบอกว่างานทรงสวยเอวสภาพดีมีทั้งแบบว่าตามชื่อรายการเนาะมันเป็นงานแบบคละเอวยางยืด ก็คือตัวละยางยืดอย่างเงี้ยแม่ก็ตีไปเป็นพวกแบบงานลำลองได้เลยขายกลุ่มแบบว่าแม่บ้านได้ลงตลาด ง่ายๆได้นะคะลูกค้าขาแต่ว่าถ้าแบบงานแบบแนวเอวสูงแบบนี้ทรงสวยๆแบบนี้ลูกค้าขาก็อาจจะเป็นแบบว่าขายพวกแบบ กลุ่มสาวออฟฟิศ คนใส่แบบแฟชั่นได้นะคะจัดไปเลยลูกค้าตัวนี้ใครตามหาอยู่นะอยากขายได้ทั้งสองแบบแม่ในลูกเนี้ยคือจบเลยราคาดีด้วยนะเป็นงาน100กิโลลูกใหญ่แล้วก็มีแบรนด์ให้ลุ้น พวก Uniqlo GU H&M มีออกแน่นอน นี่เห็นไหมสวยๆเลยงานลวดลายก็มีมันจะมีทั้งแบบคะลายคะสีพื้นแล้วก็ส่วนใหญ่อะ สีสันที่ออกอะแม่มันจะไม่ได้ออกแบบจัดจ้านนะมันจะเป็นแนวแบบว่าใส่ง่ายแมทง่าย นะคะใส่ง่ายแมทง่ายโทนสุภาพนะคะ พี่เพนนภาหนูเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นี่เอง <laughs> อันนี้หนูเพิ่งเปิดต่อจากลูกงานฟีดเลย นะคะกระโปรงไหมพรม ยังมีอยู่ไหม
โอ้ my
รายการนี้ห่างหายไปนานไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ไม่ค่อยได้เอาออกมาเปิดด้วย น้องยังมีอยู่ไหม หรือหมด แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
มีค่ะของแพนด้า
ยังมีของแพนด้านะคะยังมีของแพนด้าเดี๋ยวไว้ต้องหามาเปิดบางรายการหนูก็แบบไม่ค่อยได้เอามาเปิดก็ลืมๆไปแล้วน้องยังอยู่ไหมลูกค้าก็ลืมไปด้วยว่ามี <laughs> นะคะ KWE Feed เมื่อกี้หนูเพิ่งเปิดไปพี่จ๋าเดี๋ยวรอแบบว่าพี่เพนภาปิดไลฟ์พี่ไปย้อนดูได้นะคะไปย้อนดูได้รีวิวหนูขายไปแล้วนะหนูจะว่างลูกใหม่ก็คือวันนี้พี่เอาไปเลยเพราะว่ามันคุ้มค่าส่งอยู่แล้วนะคะตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ
4,500
4,000 เท่าไหร่นะมีโปรปะ
4 ถึง 4,500ค่ะไม่มีโปร
อ่ะโอเคตัวนี้ไม่ได้จัดโปรตัวนี้ราคา 4,500 บาทนะคะ 4,500 บาท ถ้า CF วันนี้หนูก็ให้พี่ส่งฟรีไปเลยลูกรีวิวนะคะเนี่ยลำลองแบบนี้ลูกรีวิวส่งฟรีรหัส CF
คอควาย40ค่ะ
คอควาย40ลูกค้าขาคอควาย40มาเลย รหัส CF คอควาย40เนี่ยแบบทรงทำงานสวยๆมีออกนะคะคอควาย40เข้ามาได้เลยลูกรีวิวจะส่งให้ฟรีราคา 4,500 บาทอุ้ยอันนี้เป็นของ Nike ด้วย Nike สวยๆนะคะจับรีดหน่อยนะตัวนี้หนูบอกเลยว่าสภาพดีมากเอ้ยอันเนี้ยลูกค้าแบบ feel เข้ารูปรัด เห็นส่วนเห็นทรงนะคะขาปนไปให้เดี๋ยวขออนุญาตแบบโกรยไปให้น้อง ชึบ Uniqlo มาอีกแล้ว นี่ เห็นไหมลูกค้าสวยๆเลยกางเกงนะลูกรีวิวจะส่งให้ฟรีใครจะรับพิมพ์รหัส CF คอควาย40 มาได้เลยลูกค้าขาคอควาย40เข้ามาได้เลยนะจำนวนตัวเยอะนะเป็นงาน100
ค่ะ
กิโลจำนวนหนูตีให้อยู่ประมาณ ตัวเนี้ยเผลอๆอ่ะ ถึง300ได้ไหม250ถึง300ประมาณนั้น นะคะ ลองหารให้หน่อยสินสัก250ก็ได้ต่ำๆแต่จริงๆคิดว่าเกิน เกิน250แน่นอน
ตัวละ18 บาท
ต้นทุนตัวละ18 บาทนะคะ เอาไปรีดเนี่ยก็ตกอ่ะตัวละ2 บาทตีไปเลยต้นทุน20 บาทอุ้ยสวยอะทรงสวยมากเลย ต้นทุนประมาณ20 บาทลูกค้าขายได้กำไรแน่นอนนะคะเอาไปขายได้กำไรแน่นอนเวลาแม่เอาไปขายอะเขาก็ขายกันอยู่ประมาณตัวละ80ตัวละ100นะคะ80 ถึง 100ขายได้เลยนะคะตัวนี้ลูกค้าใครอยากรับลูกรีวิวแม่ก็ไม่ต้องไปจ่ายแบบอะไรเพิ่มแม่เอาไปเลยนะค่าส่งฟรีให้ด้วยซื้อแบบว่าตอนนี้คุ้มๆเลยใครยัง ต้องบอกว่าใครมีรายการไหนที่สนใจและยังไม่ได้สั่งซื้อแม่รีบไปซื้อนะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยพอลงโปรปุ๊บนะโอ้โหตัดออเดอร์กันทีละเพียบลูกค้าเน้นคุ้มอะเนาะ วันนี้คือบางคนอะต้องบอกว่าบางคนตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้นะ วันนี้ที่รอคอยของจริงนะคะลูกค้าไม่สั่งซื้อ <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ยอมสั่งซื้อหนูบอกของไป มีโปรอะไรไหมพอบอกตัวนี้ไม่ร่วมโปรโอเคเดี๋ยวพี่รอ 7.7 แรงมากนะลูกค้าเล่นรอกันขนาดนั้นเลย <laughs> นะคะใครอยากได้นะรีบเลยบางรายการคือคนเขารอมานานเขาก็เริ่มตุนกันนะเขาเอาให้คุ้มเลยวันนี้เดี๋ยวหนูจะโชว์ไปโกยไปนะวิมีติดแบบว่าทรงคาโก้ไปด้วยนิดนึงนะคะเกงทำงานมีกระเป๋าข้างอะไรแบบนี้ อ่ะโกยโกย เพียบเลยเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะใครอยากได้ลูกรีวิวก็ตามมา CF ย้อนหลังได้นะหรือจะเอาลูกใหม่ไปลุ้นก็ได้ลูกค้าอุ้ยสีแดง เวอร์มาก ทรงสวยๆสีสวยๆเลยนะคะลวดลายถ้าถามว่าลวดลายที่มีติดมันก็จะประมาณนี้ เป็นพวกแบบลายตารางลายอะไรพวกนี้ รอตอบแชท <laughs> แป๊บหนึ่งนะพี่อ้อนน้องรับลูกค้าคนเดียว2เจ้าเลย มีน้องอยู่หน้าคอมแค่คนเดียวเอง ตอนนี้เดี๋ยวหนูจะรีบปิดไลฟ์ไป รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูจะรีบปิดไลฟ์ไปตอบแชทให้ทุกคนเลยไปช่วยน้อง นะคะวันนี้คือแบบชุลมุนนิดนึงนะลูกค้าขออภัยด้วยนะบวกกับน้องมีโปรเนาะมันก็เลยแบบ อันนั้นกันหน่อยอ่ะโอเคโกยไปเลย เดี๋ยวไปงาน